สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ สามสิบ มีนาคมนี้ดาวพระราหูย้าย ชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรนะ ดาวราหูเป็นดาวใหญ่นะ มีความสำคัญแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย อ่ะ คลิปนี้ภาพรวมเดือนมีนาคมนะ แล้วก็จะไฮไลท์ในเรื่องของราหูนะ และเรื่องของพระราหูเนี่ยอาจจะมีคลิปตาหากแยกออกไปนะ วิเคราะห์กันแบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เริ่มจากวันที่สอง มีนาคมครับ ดาวพุธเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีกุมภพสุภะ นะครับ สองมีนาคม อ้อ โทษทีภพปุตตะนะ <laughs> ดูผิด ภพปุตตะนะ ปุตตะแปลว่าบุตรบริวาร การเริ่มต้นนะ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะ แล้วก็มาจากเจ้าเรือนวินาศเนี่ย โคจรเข้ามาสู่ภพปุตตะ เจอกับดาวพฤหัสครับ ซึ่งดีนะ พุธกับพฤหัสเนี่ยเป็นคู่ที่เรียกว่าคู่อ่านเขียนเรียนปัญญานะครับ และอยู่ในภพปุตตะก็คือการเริ่มต้นกับโปรเจกต์อะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ถือว่าดีนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในดวงชะตานะ คิดเริ่มต้นทำอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าปราดเปรียวว่องไวลักษณะของดาวพุธ ส่วนดาวศุกร์ของท่านเนี่ยก็ยังโอเคอยู่ภพที่สี่ราศีมังกรก็ยังสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ต้องรอวันที่ สิบห้า มีนาครับ สิบห้า มีนาเนี่ยดาวพระอาทิตย์ครับ ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน หลายคนบอกโอ้เข้าภพอริ มันก็ไม่ดีสิ อริไม่เป็นไร เพราะดาวอาทิตย์นั้นอยู่ที่ราศีมีนจะเป็นตำแหน่งอุจจวิราชครับ อุจจวิราชราชโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาเข้ามาเอง ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภนะ เข้าสู่ภพอริ หมายถึงว่าโชคลาภของท่านมีเกณฑ์จะได้ เพราะความเป็นอุจจวิราช แต่ต้องผ่านอุปสรรค ผ่านการแข่งขัน นะ ผ่านการช่วงชิง ผ่านการต่อสู้เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งตรงนี้แนวทางนี้ดี เพราะว่าเรือนของราศีมีนเนี่ย เจ้าบ้านเขาคือพฤหัส อาทิตย์เขาเป็นมิตรกับครู เขาบ้าเขาไปอยู่บ้านเพื่อน มันไม่ใช่ภพอรินะ คือภพอริของราศีตุลเนี่ย ถือว่าโชคดี เพราะดาวเจ้าเรือนเป็นดาวพฤหัส เป็นดาวแห่งปัญญา อุปสรรคก็สามารถใช้ปัญญาแก้ไขได้ งั้นดาวอาทิตย์เนี่ยโชคลาภมาถึงเรือนอริ ไปเจอเขาเรียกว่าไปบ้านของคู่มิตรอย่างเงี้ย ถือว่าให้คุณครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ สิบแปด มีนาดาวพุธครับเนี่ยจากที่อยู่ราศีกุมใช่ไหมคราวนี้เข้าไปร่วมวงด้วยร่วมวงอริด้วยอันนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะอะไร เพราะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศวินาศไปอริแสดงว่าสิ่งที่มัน คาดไม่ถึงสิ่งที่จะเสียหายเนี่ยมันไปเจออุปสรรคงั้นอุปสรรคมันก็จะไม่เกิดกับท่านนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสิบแปดมีนาคมนะเนี่ยลัคนาราศีตุลโอเคและการที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมีนเนี่ยมันทำให้โยก กับดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่าน โยกแล้วเป็นยังไงก็ศุกร์เพ็ญไงครับนะศุกร์เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะเพ็ญต่อเมื่ออยู่ห่างจากอาทิตย์สามราศี โดยประมาณนะครับโดยประมาณคือดาวศุกร์ห่างจากดาวอาทิตย์ไม่เกินสามราศีเนี่ยพอดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมีนใช่ไหมเดี๋ยวในเดือนเดือนมีนาเนี่ยดาวศุกร์ไม่ย้ายไปไหนแต่เดือนเมษาเนี่ยเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะขยับตามไปเพราะว่าเขาจะอยู่ห่างกันไม่เกินอ่ะ สามราศีแบบนี้งั้นการที่อยู่ห่างกันสามราศีแบบนี้หมายความว่าดาวศุกร์เพ็ญ ดาวประจำตัวของท่านเพ็ญนะและดาวศุกร์เพ็ญเนี่ยเรียกว่าโหจะให้เขาเรียกว่าแสงที่สวยงาม นะให้แสงที่สวยงามฉะนั้น ช่วงจังหวะปลายเดือนเอ่อจังหวะสักประมาณเนี่ยพระอาทิตย์ย้ายเนี่ยสิบห้าใช่ไหมสิบหก สิบเจ็ด นะต้องไปดูข้างขึ้นข้างแรมอีกเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยนะจะ ส่องสว่าง ในในตำแหน่งนี้จะส่องสว่างในช่วงหัวค่ำ นะครับเออโทษทีในช่วงรุ่งสางนะอันนี้เขาเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์นะถ้าอยู่ข้างหน้าเขาเรียกดาวประจำเมืองนะคือเขาเรียกว่าจะเป็นจังหวะที่ก่อนรุ่งเช้าอ่ะตีสี่ตีห้าเนี่ยดาวพระศุกร์เนี่ย จะส่องสว่างสดใส นะครับนะถ้าอยู่หลังนะจะจะขึ้นตอนรุ่งเช้าก่อนที่จะเช้าเนี่ยดาวศุกร์จะสวยงามและดาวศุกร์คือตัวแทนของตัวท่าน นะก็ถือถือว่าสวยเลยแหละนะก็ตัวเองก็จะมีสง่าราศี นะครับมีสง่าราศีเป็นที่เขาเรียกว่าต้องตาต้องใจคือสง่าราศีเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรักคู่ครอง มันเป็นเรื่องของติดต่อประสานงานไปทำอะไรธุระปะปังอะไรกับใครเนี่ย ก็ราบรื่นนะครับเป็นจังหวะที่ดีแล้วกันนะตั้งแต่วันที่สิบห้ามีนาเป็นต้นไปจนถึงสามสิบมีนาเลย ก็ถือว่าดาวศุกร์เนี่ยยังไม่ย้ายนะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดีที่ ศุกร์กับอาทิตย์เนี่ย เรียงตัวกันสามราศีถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยเลยทีเดียวเนี่ยแล้วก่อนวันที่สิบแปดดาวพุธอยู่ที่ราศีกุมเนี่ย อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเรียงตัวกันตามระบบสุริยะจักรวาลนะเขาเรียกว่าดวงสี่หกเอี่ยว <laughs> อย่าคิดลึกนะสี่หกเอี่ยวก็คืออาทิตย์พุธศุกร์นี่แหละเขาเรียงตัวกันดาวสามดวงนี้ประหลาดถ้าเรียงตัวกันแยกราศีแบบนี้ให้คุณต่อดวงชะตานะครับไม่ว่าจะเป็นภพอริมรณะวินาศอะไรก็ตามนะถือว่าให้คุณในดวงชะตาดีนะลัคนาราศีตุลก็จะมีจังหวะโชคดีตั้งแต่วันที่สิบห้า นะสิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะโอ้โหช่วงสิบห้า สิบหกมีนามันก็เป็นวันที่แบบมีโชคมีลาภซะเลยนะชาวลัคนาราศีตุลได้ลุ้นนะอ่ะ คราวนี้มาถึงไฮไลท์แล้วครับพระราหูนะให้เวลาเขาเยอะหน่อยเพราะว่าเป็นพระเอก นะพระราหูนี่เป็นดาวใหญ่จริงๆราหูไม่ใช่ดาวนะเป็นจุดตัดจุดมืดนะเป็นเงาง่ายๆเงาของโลกนี่แหละราหู นะเป็นด้านมืดของโลกฉะนั้น ราหูเนี่ย เวลาจะย้ายทีตามหลักโหราศาสตร์หนึ่งปีครึ่งถึงจะย้ายราศีนะครับหนึ่งปีครึ่งถึงจะย้ายราศีกินเวลาก็ประมาณสิบแปดเดือนหนึ่งปีครึ่งนะย้ายจากภพมรณะ นะย้ายจากภพมรณะเข้าสู่ภพปัตตนิ จริงๆอยู่ภพมรณะน่ะดีกว่านะ คือราหูอยู่เรือนไหนวุ่นวายกับเรือนนั้น อยู่มรณะไปดีไม่ออกฤทธิ์แต่ตอนนี้ราหูจะออกฤทธิ์แล้วและออกฤทธิ์ในดวงของชะตาของท่านชาวลัคนาราศีตุลด้วยมีทั้งดีทั้งเสีย นะครับอันนี้บอกตรงๆนะบอกกันตรงๆดีคืออะไร เอาดีก่อนนะดีคือ ราหูเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าความรักเป็นการเริ่มต้น นะการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆบุตรบริวาร นะผู้ที่มีอายุน้อยกว่า นะครับ ถ้าเปรียบเป็นการงานก็งานแบบงานจ็อบงานโปรเจกต์ เนี่ย เล็งรักหมายถึงว่าส่งผลต่อดวงชะตาโดยตรง นั่นคือท่านชีวิตท่านเนี่ย ได้เจอคู่นะได้เจอคู่ ได้เจอโครงการใหม่ๆได้เจอโอกาสทำอะไรใหม่ๆนะนี่คือสิ่งที่ดี นะครับแล้วลักษณะก็จะอยู่กับเขาเรียกว่าอะไร อยู่กับสังคมที่อาจจะมีอายุน้อยกว่าเราก็ไปเป็นเขาเรียกว่าหัวหน้าเด็กอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะมีโอกาสเป็นไปได้ คนแวดล้อมตัวเราจะเขาเรียกว่า มีอายุน้อยกว่า อ่าบางทีท่านอาจจะไปเป็นหัวหน้าในหน่วยงานที่มีบริวารที่มีอายุน้อยกว่า แล้วก็มีเยอะมีโอกาสรวมทั้งคู่ครองคนรักราหูกับพฤหัสเนี่ย สถิตินะเท่าที่ดูดวงมานะจังหวะที่จะเจอคู่ที่เขาเรียกว่าอยู่กันได้นานเนี่ย จะมีดาวสองดวงที่ส่งผลนั่นคือพฤหัสกับราหู ทับรักเล็งรัก มักจะเจอ นะครับแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันลีลาแตกต่างกัน นะ ราหูเนี่ย มันจะเป็นธาตุลม ปุบปับฉับพลันทันใด นะท่านที่ยังคือเรื่องของความรักมันมีมันไม่มีคำว่าพร้อมไม่พร้อมหรอกแต่เรื่องการสร้างครอบครัว เพราะว่า ตรงนี้ไม่ทราบว่าแต่ละท่านมีอายุเท่าไหร่ อยู่ในวัยที่พร้อมจะสร้างครอบครัวหรือยัง เพราะราหูมาไม่ทันตั้งตัว นะราหูเล็งรัก นะครับและที่สำคัญก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักที่ หวือหวา อาจจะมาพร้อมกับ การหลอกลวงต้องระวังนะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ต้องดูพิจารณาก่อน นะต้องพิจารณาแต่ละบุคคลว่าดวงของท่านเนี่ยราหูว่าอยู่ตำแหน่งไหนถ้าอยู่ตำแหน่งดีก็มาดีก็ลักษณะมันจะแบบไม่ทันตั้งตัวปุบปับฉับพลัน เจอปุ๊บแต่งปั๊บนะ เข้าใจความหมายไหมนะเจอปุ๊บแล้วต้องแต่งปั๊บเนี่ย เป็นแฟนกันปุ๊บไม่นานต้องแต่งกันเลยเนี่ยมันก็มีไม่กี่เรื่องหรอกเข้าใจไหมฉะนั้นก็ต้องดูความพร้อมตรงนี้นะครับดูความพร้อมตรงนี้แต่ถ้าในแง่ร้ายก็คืออย่างที่บอกอ่ะ มีโอกาสเจอคนที่ เหมือนเป็นคู่กรรมอ่ะ <laughs> นะเหมือนเป็นคู่กรรมอ่ะคู่ที่เออบางทีมาแล้วก็มาในลักษณะหลอกลวงซึ่งตรงนี้มันก็ต้องดูช่วงอายุด้วยคนที่ ลัคนาราศีตุลที่มีอายุมาพอประมาณอาจจะเคยผิดหวังในความรักอะไรมาแล้วต้องการจะเริ่มต้นใหม่เจอใครอย่างเงี้ยบางทีอาจจะต้อง คือเขาเรียกว่าชั่วโมงบินสูงนะก็จะมีโอกาสที่พิจารณาได้แต่สำหรับท่านที่ยังมีอายุน้อยๆอยู่ ยังเรียกว่าผ่านความรักมาบ้างหรืออาจจะไม่เคยผ่านมาเลยเนี่ยเจออย่างนี้เข้าไปบางทีตั้งตัวไม่ทันนะเพราะราหูเล็งลักเนี่ยเป็นพินทุบาทนะครับ เสาเพ่งเล็งลักและอสุราอสุรานี่คือราหู ภูมิเมธอัสดาว่าไว้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแก่ราหูเล่าอาภัพอัปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันแต่ราหูที่มาอยู่เมษเนี่ยเป็นราหูที่ดี เขาเรียกว่าราหูบุญสุรา ราหูบุญสุราเป็นยังไง เป็นราหูใจดีอ่ะราหูเนี่ยบางครั้งเนี่ยคนจะไม่มองว่าเป็นร้ายเป็นตัวร้ายเป็นตัวโกง นะ เคยดูหนังไหมฮอลลีวูดอ่ะ นะหรือหนังเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายอ่ะบางทีมันเป็นตัวร้ายมาก่อนแล้วกลับมาเป็นอยู่ฝั่งฝ่ายดีอ่ะ อ่ากลายเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ขึ้นมาเลยเนี่ยราหูเป็นอย่างนั้น ถ้าเข้าเมษนะเขาเรียกว่าราหูบุญสุรา นะราหูบุญสุราก็คือ มีฤทธิ์มีเดช แล้วก็ใจดีราหูเนี่ยใจดีแต่อย่างเงี้ยอย่างที่บอกครับ ตรงนี้เป็นภาพรวมสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแต่ละคนดวงไม่เหมือนกันนะครับ ดวงไม่เหมือนกัน ราหูมาทั้งดีทั้งร้ายอยู่ที่ ตัวใครตัวมันเอาง่ายๆนะคือบางคนเนี่ยพื้นฐานราหูไม่ดีอันนี้มันก็จะเป็นผลร้ายมากกว่าแต่ถ้าใครที่พื้นฐานราหูดีอย่างที่บอกอะ แต่ลักษณะดีเนี่ยไอ้ที่ว่าดีเนี่ย มันก็จะดีแบบ ลักษณะไม่ทันตั้งตัว นะบางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องของการ มีบุตรมีอะไรพอก่อนที่จะแต่งหรืออะไรอย่างนี้หรอกนะบางทีมันเหมือนกับความแบบ มันใช่แล้วมันหลงไหลแล้วมัน ลงตัวเลยก็เป็นไปได้ลักษณะนี้ด้วยนะหรืออาจจะเป็นลักษณะของอย่างที่บอกแหละดังนั้นคุณสุภาพสตรี ถ้ายังไม่พร้อมอันนี้ก็ต้องจุดหนึ่งที่ต้องระวังนะครับในเรื่องของการสร้างครอบครัวการแต่งงานหรือท่านที่เขาเรียกว่าต้องการศึกษาดูใจกันไปนานๆอย่างเงี้ย บางทีมันก็ไม่มีเวลาให้ต้องตัดสินใจอ่ะ เข้าใจไหมมันมันไม่มีเวลาให้แบบคอยดูนิสัยอ่ะมันลักษณะราหูเนี่ยมันปึ๊บปั๊บแต่งเลยมันเป็นลักษณะอย่างนี้นะก็เป็นจุดหนึ่งแล้วก็ถ้าในทางที่เขาเรียกว่าในแนวทางที่ไม่ดีก็คือราหูบางครั้งก็จะมาทำให้ผิดหวัง หลอกลวงต้องระมัดระวัง เคล็ดลับ นะอันเนี้ยอาจารย์ตั๋งจะไม่ได้ไปบอกแนะนำเรื่องกราบไหว้บูชาทำพิธีกรรมอะไรต่างๆนานานะ ไม่ไม่ถนัดนะครับแต่ไม่ได้ห้าม นะท่านที่มีความเชื่อความศรัทธามีครูบาอาจารย์นะมี คนที่นับถือท่านนั้นท่านนี้อาจารย์นู้นอาจารย์นี้แนะนำ ท่านก็ทำไปนะครับก็ ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายกันเนาะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายกันเองนะว่ามันคุ้มค่าไหมหรือถ้าทำเพื่อความสบายใจ มีเงินเรียกว่ามีทรัพย์ที่จะใช้จ่ายตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาครับตามสะดวก แต่สิ่งที่จะแก้ราหูได้เนี่ยคือสติ ฉะนั้นเคล็ดลับเนี่ย บอกว่าอย่างหนึ่งก็คือ อย่าใจเร็วด่วนได้ ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา นะมีข้อเสนอไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรัก ต้องคิดดีๆโดยเฉพาะในช่วงวันราหูย้ายเราจะเรียกว่าราหูสาลัม ซึ่งโดยทั่วไปเขาจะบอกว่าหน้าเจ็ดกับหลังเจ็ด นะก็คือระวังก่อนเจ็ดวัน ระวังหลังไปอีกเจ็ดวัน แต่ อาจารย์ตั๋งเผื่อไปเลยสิบห้าวัน สิบห้าก่อนสิบห้าหลังหนึ่งเดือนเต็มสิบห้ามีนาจนถึงสิบห้าเมษาหลังสงกรานต์มันจะสวยกว่า เข้าใจไหมหลังสงกรานต์มันจะสวยกว่า โดยเฉพาะลัคนาราศีตุลจริงๆอยากให้ระมัดระวังไปจนถึงนู่นเลยครับ กลางเดือนพฤษภา นะ หมายความว่าไม่ได้แม่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้ทำอะไรเลยนะไม่ได้หมายความว่าจะต้องปฏิเสธหรืออะไรทั้งสิ้น แต่คิดทำตัดสินใจอะไรขอให้เป็นไปด้วยความรอบคอบ คิดหน้าคิดหลังปรึกษา ผู้ที่มีความรู้ปรึกษาผู้ใหญ่ปรึกษาคนที่ท่านรักไว้ใจ รวมทั้งการตัดสินใจต้องรอบคอบ เพราะราศีตุลนะเป็นราศีธาตุลมด้วยใช่ไหม เปลี่ยนแปลงไวกล้าเปลี่ยนนะถึงแม้ว่าตัวเองจะเป็นดาวศุกร์ก็เถอะนะแต่กล้าเปลี่ยน นะกล้าตัดสินใจ บทจะเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเปลี่ยนเลยเพราะว่า ลัคนาราศีตุลเนี่ยเป็นธาตุลมและเป็นธาตุลมแบบแม่ธาตุครับ แม่ธาตุคืออะไรเปลี่ยนไปแล้วไม่กลับหลัง ใช่ไหมเรียกว่าจรละราศีจรน่ะ นะจรไปแล้วจรไปแบบไหนแบบลม นะสังเกตชีวิตที่ผ่านมาไหมเวลาเปลี่ยนอะไรเนี่ยทิ้งของเก่าเลย นะเปลี่ยนรูปแบบนะเคยตั้งใจไว้จะเรียนอย่างหนึ่งพอถึงเวลาเลือกมหาวิทยาลัย เปลี่ยนฉับพลันทันใดเรียนจบมาอย่างหนึ่งเฮ้ยกูไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนี่ยลัคนาราศีตุลเพราะว่าอะไรเป็นธาตุลมแม่ธาตุ แต่ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะหมายถึงว่าหลักๆสำคัญของชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเวลาเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงใหญ่และเปลี่ยนไปลักษณะแบบลมคือไปแล้วไปเลยอ่ะเข้าใจไหมฉะนั้นเนี่ยแหละระวังเรื่องการตัดสินใจหนักแน่นนิดนึงตั้งแต่สิบห้ามีนาเป็นต้นมาคือดวงอะดีไม่มีปัญหาครับแต่ราหูเนี่ยเวลาย้ายทีมันกระเทือน มันกระเทือนทั้งสิบสองราศี นะดวงทั้งกระดานพลิกเลยฉะนั้น ราหูเนี่ยโบราณท่านว่าไว้เหมือนนกใหญ่ เป็นอีแร้งเลยแหละนะเคยเห็นอีแร้งเกาะกิ่งไม้ไหม ลัคนาท่านเนี่ยคือกิ่งไม้นะครับอีแร้งเนี่ยมันเกาะมานานแล้วมันเกาะจากเรือนมรณะนะครับเวลาที่อีแร้งมันจะโผบินเนี่ย เนี่ยราหูตอนแรกอยู่ราศีพฤษภเนี่ย ใช่ไหม พอจะโผบินเข้าราศีเมษเนี่ย มันเหมือนกับนกอีแร้งที่เกาะกิ่งไม้ตรงนี้อยู่เนี่ย แล้วก็บินออกมาเนี่ยเพื่อเพื่อมาเข้าตรงนี้ กิ่งไม้มันย่อมรับแรงถีบส่งรับแรงกระเทือน นะครับ ฉะนั้น ต้องระมัดระวังถึงได้บอกว่าช่วงจังหวะนี้ชีวิตมันจะพลิกผัน การตัดสินใจมันสำคัญ ไม่ได้ห้ามไม่ให้ตัดสินใจ ไม่ได้ห้ามไม่ให้ทำอะไรไม่ได้ห้ามไม่ให้เปลี่ยน แต่รอบคอบนิดนึงหาทางเลือกที่ดีที่สุด ของตัวท่านเอง ในการทำ ในการคิดในการพูดในการปฏิบัติในการเปลี่ยนแปลง แล้วราหูเนี่ย ก็จะทำอะไรท่านไม่ได้ นะครับ ก็ขอจังหวะนี้แล้วกันเนาะแนะนำกันเป็นลักษณะนี้ส่วนใครที่บอกเฮ้ยดวงจะดวงจะร้ายดวงจะอะไรยังไงจะไปกราบไหว้บูชาทำพิธีนู่นนั่นนี่ไม่ห้ามนะครับแล้วแต่สะดวกแล้วแต่สะดวกนะเดี๋ยวก็อาจจะมีถ้าเกิดว่าท่านที่ชอบเกี่ยวกับสายมูแหละเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปเรื่องวิธีสวดวิธีอะไร พิธีกรรมที่ทำได้เองที่บ้านก็ได้นะหรือถ้าท่านชอบมาบางคนชอบบรรยากาศพิธีกรรมอยากจะไป งานของวัดใหญ่ๆสถานที่ใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ห้ามกันครับแล้วแต่สะดวกเลยเนาะแต่ว่าคนแออัดสถานการณ์แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวนะลำบากนิดนึงเอาไว้เดี๋ยวทำคลิปพิเศษว่าบทสวดสวดบทอะไรทำอะไรยังไง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่ท่านพิจารณานะเดี๋ยวทำคลิปให้แล้วกันเพราะว่าเวลายังพอมีอยู่เนาะ ติดตามกันต่อไปแล้วกันแต่ว่าลัคนาราศีตุลครับอย่าไปกลัวราหู ราหูมาครั้งนี้บุญสุราราหูใจดีตัวท่านเองต่างหากที่จะต้องพลิกแพลง คิดตัดสินใจให้เป็นไปตามนั้น นะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ